ในนามพระเยซู ไอ้ผีร้าย ที่แอบอยู่ในตัวข้า จงออกมา เดี๋ยวนี้ ไม่ให้อยู่ในตัวข้าไอ้ผีร้ายไอ้ผียอดจงออกไป กรมหลวงชุมพร จงออกไปจากตัวข้าในนามพระเยซู อาจารย์แสง จงออกไปจากตัวข้าในนามพระเยซู การรับของ การรับของ จากเทพจากเจ้าอาจารย์ต่างๆที่รับมา ที่เรียกที่เชิญมา ที่เรียกที่เชิญมาในนามพระเยซูที่เรียกที่เชิญมาในนามพระเยซูในนามพระเยซู นั่นมันยังเล่นอยู่ในนามพระเยซูไอ้ซาตานไอ้ผีร้ายไอ้สมุนของซาตาน เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่นี่ บัดนี้เราเป็นเจ้าของที่นี่แล้วเราเป็นบุตรของพระเจ้าที่นี่ที่นี่เป็นเจ้าเราเป็นเจ้าของแล้วและหญิงนี้เขาเป็นของพระเจ้าแล้วในพระนามพระเยซูฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสถิตอยู่ที่นี่เราเผาเจ้าด้วยไฟไอ้วิญญาณชั่วร้ายวิญญาณฆ่าคนวิญญาณฆ่าคนวิญญาณขี้ขโมยวิญญาณลักทำลายในนามพระเยซูเราเผาเจ้าในนามพระเยซู ในนามพระเยซูในพระนามพระเยซูคริสต์ฤทธิ์อำนาจแห่งพระโลหิตขอโลหิตของพระเยซูคริสต์ปกคลุมเดี๋ยวนี้ขอโลหิตของพระเยซูคริสต์ปกคลุมเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูขอโลหิตของพระเยซูคริสต์เผาลิ้นเจ้าในนามพระเยซูขอโลหิตของพระเยซูคริสต์เผาลิ้นเจ้าไฟของพระเจ้าไฟของพระเจ้าเผาลิ้นเจ้าเจ้าชื่ออะไร
แม่กาลี
แม่กาลีโอ้มาอีกตัวหนึ่ง
แม่กาลีแม่กาลี
ในนามพระเยซู นางงูกาลีในนามพระเยซู
สั่งในนาม
นางกาลีจงออกมาเดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซูนางงูกาลี จงออกมาจากร่างเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู
ไม่มีสิทธิ์มี
ชิดาราบาราบาราบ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 าในพระนามพระเยซูเราเผาเจ้าไอ้ผีร้ายเจ้าเข้ามารบกวนหญิงนี้หลายปีแล้วเราเผาเจ้าไม่มีสิทธิ์ไม่มีหน้าที่อยู่ที่นี่หญิงนี้เป็นของพระเจ้าแล้วในนามพระเยซูเราเผาเจ้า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 ในนามพระเยซูไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจงออกมาเจ้าแม่กาลีจงออกมาเจ้าแม่กาลีจงออกมาเจ้าแม่กาลีจงออกมาจงออกมา ในนามพระเยซูขอไฟของพระเจ้าเผาตาเจ้าในนามพระเยซูเผาตาเจ้าเผาตาเจ้าในนามพระเยซูเผาตาเจ้าในนามพระเยซูเผาตาเจ้าไฟของพระเจ้าเผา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 เจ้าในนามพระเยซูเราเผาเจ้าด้วยไฟของพระเจ้าเราเผาเจ้าจงออกมาในนามพระเยซู ไอ้ผีกาลีจงออกมา ออกไม่ออก ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูเผาเจ้าต่อไปในนามพระเยซูบาราบารายาบาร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 าบาโอ้ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระโลหิตพระเยซูพระโลหิตของพระเยซูชำระหญิงนี้พระโลหิตของพระเยซูชำระหญิงนี้พระโลหิตของพระเยซูชำระหญิงนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระโลหิตพระเยซูชำระหญิงนี้ชำระหญิงนี้ไอ้กาลีจงออกไป เจ้าแม่กาลีจงออกไป เจ้าแม่กาลีจงออกไปในนามพระเยซูในนามพระเยซูในนามพระเยซู
โอ้ย
ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูแตน
จ้า
นั่งถอยกำลังถอยถอยมา ถอยมา
พิจารณาไม่ตัวมา
ไม่เป็นไรวันนี้เอาให้หมดถ้าไม่หมดมันจะมาอีก
มันจะมาอีกมันมีหลาย
ถ้าไม่หมดมันมันจะมันจะกวนอีก
เอออย่าเพิ่งไปไหนช่วยกันก่อน
เยี่ยว
ในนามพระเยซู
ไปเที่ยวที่อื่น
ในนามพระเยซู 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 ในนามพระเยซูในนามพระเยซู
อย่าบ่น
น้องแตน ยังมีอีกไหม ผมยิ้มแบบนี้ ในนามพระเยซูเองชื่ออะไร ในนามพระเยซู เองชื่อไข่ไอ้ยา
ไข่ไง
ในนามพระเยซูไอ้ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่หนูนะ เดี๋ยวมันไล่ แป๊บนึง ป้า ป้า ลืมอะไรเป้า ลืมอะไรเป้า
ในนามพระเยซูมีอะไรจงบอกมา
เขาอะบนนม บนพิซซ่า เขา ชุดทหาร เขาไม่แก้ ช่วยเปิดแสงแล้วแม่งก็ไม่แก้ หลอกว่ะ หลอกผี
หลอกผี
เออ
เองเป็นผีใช่ไหม
ไม่ผีว่าเทพ
เทพ
เออ
เป็นผีแล้วเป็นเทพ
เป็นแม่งสองอย่างเลย
เป็นสองอย่างเลย
โอ้
เองชื่ออะไร
เนี่ยวิ่งเล่นในบ้านไหลลาบดีๆแม่งเอากูไปไปไหนก็ไม่รู้ เข้าบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ดีนะตามแม่มา แม่บอก แม่พูดไงป่ะรักเลิกนะ
ก็แม่เป็นคนให้ท้ายนี่เอง
เออเดี๋ยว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 ไปคุยกันก่อนหนูหนูรู้เรื่องครับหนูรู้เรื่องหนูอยากกินนมเปรี้ยวอ่ะ
ในนามพระเยซู
อยากกินนมเปรี้ยว
ในนามพระเยซูเองไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
ไม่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 อยากหนาวแล้วไม่อยากร้อน
โอชิดาราบาคาบาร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 าเองทำอะไรในร่างกายนี้
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำก็หนาว อยู่กับแม่ไง
มาทำอะไรบ้าง
ฮะ
เองทำอะไรบ้าง
ก็ไปขายของกับแม่ไง
ไปขายของ
เออ
เองไม่มีที่อยู่อีกต่อไปบัดนี้พระเยซูมาช่วยแล้ว พระเยซูมาช่วยแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับลุงเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวคร หิวนมอ่ะขอกินนมหน่อยดิ
ในนามพระเยซูเราเผาเจ้าเราเผาปากเจ้าเราเผาปากเจ้าไม่มีสิทธิ์ต่อรองจงออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ไข่จงออกมาเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูไอ้ไข่ไอ้ไข่จงออกไป
บอกไม่รู้เรื่องเลยว่าหิวนม
บารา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 ไฟของพระเจ้าเผาเจ้า ไฟของพระเจ้าเผาเจ้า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 ในนามพระเยซูเราเผาเจ้าไอ้ไข่จงออกมาในนามพระเยซูไอ้ไข่จงออกมาไอ้ไข่จงออกมาในนามพระเยซูไอ้ไข่จงออกมาในนามพระเยซูจงออกมาจงออกมา
แล้วรู้ได้ไงว่าหลง
ในนามพระเยซู
ฮะเดี๋ยวลุงไข่ครับ
ในนามพระเยซูไอ้ไข่จงออกมาไอ้ไข่ออกมาไอ้ไข่จงออกมาไอ้โชคลาภจงออกมาไอ้ไข่โชคลาภจงออกมา
ลาบมันไปค่ะมันเข้า
เองไข่ไหนชื่อไข่อะไร
ไม่ไข่ลาบอ่ะมันไม่เข้าแล้วมันอยู่ข้าง
เองชื่อไข่อะไร
ไข่เจดีเว้ย
ไข่เจดีในนามพระเยซู
ดังก็ตายไม่รู้จักเนี่ยโธ่
ไข่เจดีในนามพระเยซู
ในนามพระเยซูไข่ไอ้ไข่เจดีเจ้าจะไม่มีสิทธิ์
ไฟของพระเจ้าอยู่ที่นี่เผาเจ้าเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาเจ้าเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู
ออกไปในนามพระเยซู เจ้าจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนเราขับไล่เจ้าในนามพระเยซู
ไม่มีสิทธิ์ต่อรองในนามพระเยซูกับบาราบารยาบาราบารยาบาราบาราออกมา ออกมาในนามพระเยซูออกมาเผาเจ้าในนามพระเยซูเผาเจ้าด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเผาเจ้าเผาตาเจ้าเผาตัวเจ้าเผาตัวเจ้าในนามพระเยซูจงถอนออกมาเผาหัวของเจ้าไฟวิญญาณชั่ววิญญาณชั่วเผาด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงออกมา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 ในนามพระเยซูเจ้าจงออกมาในนามฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่พระเยซูเจ้าจงออกมาเดี๋ยวนี้พระโลหิตพระเยซูควบคุมร่างกายนี้ในนามพระเยซูพระโลหิตของพระเยซูควบคุมศีรษะนี้ในนามพระเยซูในในนามพระเยซูพูดตาม
ในนามพระเยซู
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 สั่งขับไล่
สั่งขับไล่
ผีซาตาน วิญญาณชั่ว สมุนของมาร ออกจากร่างกายนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นในนามพระเยซู ไม่ไหว้ ไม่นับถือไม่เก็บกลับมาไม่ทำพิธีอีกต่อไป
ต่อไป
ออกไปจากข้าเดี๋ยวนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นในนามพระเยซู
นามพระเยซู
ผู้สายแปลกและพระวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง ชิราบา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 รายาบาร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 าบาชินดารยารายาสันดาราบารายาบาราบาราบาราบาพระวิญญาณสุของพระเจ้าเติมเถิดเติมเถิดเติมเธอด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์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 ในนามพระเยซูคริสต์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาผู้สายแปลกชิกบารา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 บาชิราบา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 ราโอชิกบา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 ในนามพระเยซูเผาเผาที่ไฟพระวิญญาณ ซูนี้ในนามพระเยซูออกมาในนามพระเยซูบารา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 บาออกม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 าในนามพระเยซูออกมาออกมา ออกมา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 ในนามพระเยซูออกมา sila bara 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 โอ้บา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  sila bara ya bara ya ya bara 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 ya โอ้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยาในนามพระเยซูเองชื่ออะไร ในนามพระเยซู ผู้สายแปดชิกบารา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 ขอพระวิญญาณสุขของพระเจ้าขอพระโลหิตของพระเยซูเติมเถอะในพระนามพระเยซูยกมือรับพระวิญญาณสุขของพระเจ้าพระวิญญาณสุขของพระเจ้าไฟของพระเจ้าลงมาพระวิญญาณสุขของพระเจ้าไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาพระวิญญาณสุขของพระเจ้าเติมเถอะเติมเถอะพระวิญญาณสุขลงมาโอชิกบารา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 บาชิราบาราบาราบายาบาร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 าซาราเรียเรียเชเรียในนามพระเยซูเจ้ารับพระวิญญาณของพระเจ้าเติมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเติมด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าโอชิกบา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 เอชิกบาราบาราบารายาบาราบารายาเรียฮาเลลูยาฮาเลลูยา พูดตามคุณลุงในนามพระเยซู หนูสารภาพบาป สิ่งใดที่กระทำไปที่แอบทำที่นึกขึ้นได้ วันนี้สารภาพต่อพระเยซูคริสต์ ต่อพระเยซูคริสต์
ต่อพระเยซูคริสต์
ขอโลหิต
ขอโลหิต
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
ของพระเยซูคริสต์ล้างบาป ล้างบาปเตรียมถุงล้างบาปให้หนูด้วยล้างบาปด้วยโลหิตศักดิ์สิทธิ์ออกให้หมดเอาบาปออกให้หมดคำสาปแช่งออกให้หมด ในนามพระเยซูผีวิญญาณชั่ว เวทมนต์คาถาการทำพิธีที่โดนตัวหนู ออกจากหนูให้หมดเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมน อาเมน อาเมนในนามพระเยซูคริสต์ วิญญาณชั่วผีมารซาตานที่แอบซ่อน อยู่ในร่างกายนี้ แอบซ่อนอยู่ตามตัว ตามแอบซ่อนอยู่ในลำตับไตไส้พุง แอบซ่อนอยู่ในม้ามตับไต แอบซ่อนอยู่ในร่างกายทั้งหมดนี้แอบซ่อนอยู่ตรงศีรษะแอบซ่อนอยู่ที่หลังแอบซ่อนอยู่ที่ขาแอบซ่อนอยู่ที่มือแอบแอบซ่อนอยู่ในท้องในนามพระเยซูเจ้าผีต่างๆจงออกมา จงออกมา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 เวทมนต์คาถาที่รับไปจงออกมาจงออกมาน้ำมนต์ที่เข้าไปจงออกมาจงออกมาจงออกมาการลงอักขระการลงอักขระการลงอักขระบนลำตัวด้วยน้ำมันด้วยสิ่งต่างๆจงออกมาจงออกมาจงออกมาในนามพระเยซูด้วยด้วยเทียนด้วยเทียนลงอักขระบนหลังบนตัวจงถอนออกมาจงถอนออกมาในนามพระเยซูเจ้า ในนามพระเยซูเจ้าปลดปล่อยปลดปล่อย ในนามพระเยซูเจ้า
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าคิดว่าหมดไหม
หมดค่ะ
ลองดูใหม่ทีได้ไหม ขอทีได้ไหม
หมดแล้ว
ขออีกขออีกทีนึงขออีกทีนึง ขออีกทีนึงนั่นมาอีกแล้วยิ้มอีกแล้วในนามพระเยซูเองชื่ออะไร ไม่หมด
หนูเมื่อย
เมื่อยเลยไหมคนถ่ายเมื่อยเลยในนามพระเยซูเองชื่ออะไร ในนามพระเยซูถ้าไม่ตอบเผาอีกในนามพระเยซูคาบาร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 ายาบาราบารายาบาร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 า เยซูคาบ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 าในนามพระเยซูบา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 เตรียมถุงบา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 ในนามพระเยซูจงออกมาจงออกมาไอ้ผีร้ายจงออกมาวิญญาณชั่วที่แอบซ่อนอยู่ตามหลังตามตัวเอามือวางที่ก้นให้หน่อยในนามพระเยซูวิญญาณชั่วที่แอบซ่อนอยู่ในตัวจงออกมาเอาวิญญาณชั่วที่แอบซ่อนอยู่ในตัวจงออกมาจงถอนออกจงถอนออกจงถอนออกในนามพระเยซูจงถอนออกจงถอนออกจงถอนออกในนามพระเยซูจงถอนออกจงถอนออกในนามพระเยซูวิญญาณชั่วจงออกมาจงออกมาให้หมดในนามพระเยซูร่างกายนี้เป็นของพระเจ้าขอพระเจ้าเข้าไปอยู่ในร่างกายนี้ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซู แตน โอเคไหม ไอทีนะ
ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
จริงนะ
จริงค่ะ
พูดตามคุณนะเอายิ้มอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอเนี่ย ชื่ออะไร ในนามพระเยซูเองชื่ออะไร
ลาบ
ไอ้ลาบ
มีไหม
เองเข้ามาได้ยังไง
เข้ามา อยู่ข้างนอก
ในนามพระเยซูไอ้ลาบเองเข้ามาในร่างกายหญิงนี้ได้อย่างไรตอบ
แม่
แม่คนไหน ทำอะไร เองเป็นกุมารใช่ไหม เองเป็นกุมารใช่ไหม ในนามพระเยซูไอ้ลาบจงออกมา ในนามพระเยซูคาบาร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 าสันดรา ในนามพระเยซูคริสต์พระนามอันยิ่งใหญ่องค์พระเยซูคริสต์ไอ้ผีลาบจงออกมา จงออกมาไอ้ผีลาบจงออกมา ในนามพระเยซูในนามพระเยซูไอ้ผีลาบจงออกมาจงออกมาจงออกมาในนามพระเยซูในนามพระเยซูไอ้ผีลาบจงออกมาจงออกมาจงออกมาไอ้ผีลาบ จงออกมาอะไรอ่ะ
เบนเบนเบน
อ่าเบน
เขย่าเลยพี่เขย่าเลย
ในนามพระเยซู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 ไอ้ผีลาบจงออกมา ไอ้ผีลาบจงออกมาในนามพระเยซูไอ้ผีลาบจงออกมาในนามพระเยซูไอ้ผีลาบจงออกมา ในนามพระเยซูไอ้ผีลาบจงออกมาจงออกมาจงออกมาไอ้ผีร้ายจงออกมาในนามพระเยซูบารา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 จงออกมาในนามพระเยซูบารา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  ในนามพระเยซูไฟของพระเจ้าเผาเจ้าในนามพระเยซูที่ทำหน้าของพระเจ้าเผาเเจ้าเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูโอ้กระบะระบะระบะซีระบะระบะระบะชีระบะระบะระยะเยซูเยซูกระบะระบะระบะระยะระยะเยซูกระบะระบะระบะในนามพระเยซูเผาเจ้าเผาเจ้าด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเจ้าจะทนไม่ได้เพราะฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในนามพระเยซูกระบะระบะยะบะระบะระบะยะบะระบะระบะเยซูกระบะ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 เผาเจ้าเผาเจ้าเผาเจ้าในนามพระเยซูเผาเจ้าในนามพระเยซูจงออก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 ในนามพระเยซูจงออกมาจงออกมาในนามพระเยซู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 ออกมาออกมาในนามพระเยซูออกมาออกมาในนามพระเยซูออกมาออกมาออกมาในนามพระเยซูในนามพระเยซูออกมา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 ในนามพระเยซูเจ้าในนามพระเยซูเจ้า ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
แตง
จำเพื่อนได้ยัง
ไหวไหม
จำเพื่อนได้ยัง
ไหวพี่
ชื่ออะไร ชื่อแตง
จำเพื่อนได้ยังจำเพื่อนได้ยังโอ้ยเพื่อนเป็นห่วงนะเนี่ย
ชื่ออะไรนี่คนนี้ชื่ออะไร
เอ้าเมียไม่ขายของเหรอ
ก็เป็นทิ้งลูกค้ามาหาเรานี่แหละเป็นห่วงเนี่ยโอ้ยโอ้ยดีขึ้นยังฮะดีขึ้นยังออกยัง
อ่านั่นอีกแล้ว
โอ้ ยและ
ในนามพระเยซู
หยุดหยุด
ในนามพระเยซู
หยุดหยุด
เองชื่ออะไร
หนูคุยกับพ่อกับแม่หนูอยู่
ในนามพระเยซู
ใน
ไม่มีหน้าที่
ไม่มีสิทธิ์มีส่วน
ยังไม่มีหน้าที่ต่อรอง
ไม่มีหน้าที่ไม่มีสิทธิ์มีส่วนในหญิงล่าคนนี้
ออกมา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 ในนามพระเยซูออกมาในนามพระเยซูแล้วเผาไหม้จะเผาไหม้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผีที่ผีทางจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในนามพระเยซูผีในซอยนี้ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในพระนามพระเยซูการทำพิธีในซอยนี้ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไฟของพระเจ้าเผาทำลายทุกตำหนักเผาทำลายทุกแท่นบูชาที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเผาเจ้าและทำลายเจ้าในนามพระเยซูในนามพระเยซูที่อำนาจของพระเจ้าเผาเจ้าเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูและเผาเจ้าเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูในนามพระเยซูจงออกมาให้หมดจงออกมาจงออกมาในนามพระเยซูและเผาเจ้าเจ้าจะอยู่ในร่างกายนี้ไม่ได้เขาเป็นของพระเจ้าแล้วในนามพระเยซูปลดปล่อยในนามพระเยซูออกมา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 ในนามพระเยซูคริสต์ในนามพระเยซูอย่าเพิ่งกิน
ยังยังยังไม่ให้กิน
ยังไม่ให้กินไม่ให้มีแรง
ไม่ให้
ในนามพระเยซู
ค่ะ
อีกยกนะในนามพระเยซูอีกยกนะ
ไหวไหม
ต้องไหวไหวอยู่แล้วร่างกายก็ไม่เหนื่อยไอ้ที่เหนื่อยคือผีคนไม่ได้เหนื่อยเพราะไม่ออกแรงอะไรจะเหนื่อยได้ไงนั่น มันจริงไหมเห็นไหมนี่
เนี่ยไม่ชอบเลย
ในนามพระเยซู
เจ้า
สระบาระบาระบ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 ะชินดระบาระบาระบาระบะยะบาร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 ะบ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 ะเองชื่ออะไร ในนามพระเยซู
ไง
ฮะ
แม่กาลีไง
กาลี
ใช่
ในนามพระเยซู
เราเป็นผู้ให้เขาเลือกโชคลาภเก้างวดติด
ในนามพระเยซู เจ้าทำลายทำร้ายอะไรเขา
เขาขอโชคลาภเราเก้างวด
สารภาพมาเจ้าทำร้าย
มันจะมีห้องน้ำกับห้องครัว
เราอยากให้เขาไปเขาไปหาเราสักครั้งหนึ่ง
ในนามพระเยซูเจ้าทำร้ายอะไรเขาสารภาพมา
เรา
ในนามพระเยซูปะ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 อย่าโกหกจะกะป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 ะเชนดริยปะปะไอ้ผีโกหกในนามพระเยซู เจ้าแม่กาลีจงออกมา
ก็สั่งในนามพระเยซู
ในนามพระเยซูผีกาลีจงออกมาในนามพระเยซูผีกาลีจงออกมาในนามพระเยซูผีกาลีจงออกมาในนามพระเยซูจะระบะระบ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 ะชินดระบะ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 ออกมาออกมาในนามพระเยซูออกมาไอ้กาลีออกมาไอ้ผีกาลีออกมาออกมาออกมาในนามพระเยซูออกมาไอ้ผีกาลีออกมาออกมาเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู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 ออกมาออกมาสมุนเจ้าแม่กาลีออกมาสมุนเจ้าแม่กาลีออกมาไอ้ผีงูออกมาในนามพระเยซูไอ้ผีงูออกมาสมุนเจ้าสมุนเจ้าแม่กาลีออกมาออกมาออกมาในนามพระเยซูผีเจ้าแม่กาลีออกมาสมุนกาลีออกมาในนามพระเยซูออกมาออกมาไอ้ผีงูออกมาไอ้ผีงูในนามพระเยซูเองชื่ออะไร ในนามพระเยซูชื่ออะไร ชื่ออะไร
เขานับถือใครกันคนนั้นแหละ
อาจารย์แสง
มันรับทั่วหมดแม่งทุกอาจารย์ที่เนี่ย
เองชื่ออะไร
ถามกันดิ
ในนามพระเยซูแตนไอ้คนนี้ชื่ออะไร ในนามพระเยซูแตนไอ้คนนี้ชื่ออะไร ไอ้คนนี้ชื่ออะไรที่พูดเมื่อกี้นี้ มันชื่ออะไรคนเมื่อกี้นี่อาจารย์อะไร
ยอดไง
อาจารย์ยอดโอ้
ยังอยู่ยังอยู่
เหนียวนะเหรอ
ยังอยู่
ก็ไม่เหนียวนะแต่ลูกศิษย์เพียบ
อ่าในนามพระเยซู เราเผาแท่นบูชาอาจารย์ยอดในนามพระเยซูคืนนี้อาจารย์ยอดจะอยู่ไม่ได้ในพระนามพระเยซูแท่นบูชาอาจารย์ยอดเจ้าอยู่ที่ไหนในนามพระเยซูเองอยู่ที่ไหนจงตอบจังหวัดไหน ในนามพระเยซูพระเจ้ารู้ทุกสิ่งในนามพระเยซูเราเผาแท่นบูชาอาจารย์ยอดการทำพิธีที่เจ้าทำอยู่ตอนนี้เราเผาเจ้าการส่งผีมาในนามพระเยซูเผาอาจารย์ยอดเผาแท่นบูชาอาจารย์ยอดเผาแท่นพลังอาจารย์ยอดเราเผาเจ้าไอ้อาจารย์ยอดไอ้ผีร้ายไอ้สมุนซาตานเราเผาเจ้าด้วยไฟในนามพระเยซู ในนามพระเยซูขอน้ำกินมาในนามพระเยซูไอ้อาจารย์ยักษ์เราเผาเจ้าเราเผาแท่นบูชาของเจ้าเราทำลายแท่นบูชาของเจ้าในนามพระเยซูในนามพระเยซู ในนามพระเยซูเราเผาเจ้าแท่นบูชาอาจารย์ยอดเราเผาแท่นบูชานี้เราทุบแท่นบูชานี้ในนามพระเยซูเรากระทืบแท่นบูชานี้เราเหยียบแท่นบูชานี้เราเหยียบแท่นบูชาอาจารย์ยอดเราเผาตำหนักอาจารย์ยอดเดี๋ยวนี้เราเผาตำหนักอาจารย์ยอดเดี๋ยวนี้ทำลายมันในพระนามพระเยซูที่เพชรบุรีใช่ไหม ในพระนามพระเยซูเองอยู่เพชรบุรีใช่ไหม ในพระนามพระเยซูเองอยู่ที่ไหนจงตอบ ในพระนามพระเยซูเราเผาเจ้าด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเผาแท่นบูชานี้เราเผาการทำพิธีนี้ขอไฟของพระเจ้าทำลายเจ้าเผาเจ้าเดี๋ยวนี้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า
สิรับสิน้อยจะเอิ้นกันด้วยนะ
ในพระนามพระเยซูเองซื่อหยัง
เอาบอกแล้วว่าลูกศิษย์คอย
เจ้าซื่อหยัง
มันเยอะมาก
อาจารย์แสงบอก
ครับจำดีได้เจ้า
ความจำดี
นี่มันเยอะจริง ในนามพระเยซูเราเผาเจ้าทำลายแท่นบูชาอาจารย์แสงเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูเราเผาการทำพิธีของอาจารย์แสงในพระนามพระเยซูทูตสวรรค์ของพระเจ้าถล่มสถานที่
นั่งไล่แล้วกัน
สถานถล่มสถานที่ตั้ง ปาลัมของอาจารย์แสงแท่นบูชาของอาจารย์แสงเราเผาเจ้า ตำหนักอาจารย์แสงเราเผาเจ้าตำหนักที่เจ้าจะอยู่ไม่ได้เพราะเจ้าได้รบกวนคนของพระเจ้า บัดนี้เราเผาตำหนักของเจ้าเราทำลายตำหนักของเจ้าในนามพระเยซูพรุ่งนี้จะออกข่าวหน้าหนึ่งเจ้าจะต้องถูกไฟเผาตำหนักนี้จะพังทลายเราสั่งทำลายเจ้าในนามพระเยซูเราทำลายเจ้าในนามพระเยซูเราเหยียบตำหนักอาจารย์แสงตำหนักอาจารย์แสงด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยพระบาทของพระเจ้าเหยียบหัวลงเจ้าเหยียบหัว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 เจ้าในนามพระเยซูอาจารย์แสงจงออกไป จงออกไป จงออกไปในนามพระเยซูในนามพระเยซู ในนามพระเยซู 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 นั่งเข้าไปแตนถอยเข้าไปถอยไปแตนถอยไป แตนถอยไป ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู
จำเราได้ไหมเนี่ย
นี่ใคร
ได้ยัง อ่า
นี่ใคร
เนอะ
นี่ใคร
พิศิลา
โอ้ย หมดยังจ้า หมดยังจ้า อย่าเล่นของแข็งกับฉันสิจ้าอย่าฉันแข็งกับเธอนะจ้า
พูดตามคุณลุงครั้งหนึ่งในนามพระเยซูคริสต์
และนามพระเยซูคริสต์
เราขอสั่ง
เราขอสั่ง
ทำลาย แท่นบูชาอาจารย์ยอดทำลายแท่นบูชาอาจารย์แสงทำลายแท่นบูชาต่างๆการทำพิธีที่ส่งผีเข้ามาในตัวฉันจงออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้ ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู ผู้สายแปลกสิกบาราบาราบาราเบียบารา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 เบียบารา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 บาสาราเรียรับพระวิญญาณของพระเจ้ารับพระวิญญาณของพระเจ้าชิราบาราบาราบาราเบียบาราบาราเบียบารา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 บาชิราบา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 ชิริเยเยซูบารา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 เบียบารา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 บาสาราบาราเรียสาราเรียเยซูบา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 รับพระวิญญาณรับพระวิญญาณรับกำลังรับกำลังจากพระเจ้าให้หญิงนี้รับกำลังจากพระเจ้าให้หญิงนี้รับของประทานจากพระเจ้าให้หญิงนี้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้าให้หญิงนี้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซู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  ในพระนามพระเยซูขอน้ำคุณลุงหน่อยบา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 
เ
เซราการาซาราเรียซิริเบีย ในนามพระเยซูเซราราเรียชินเรียบารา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 ซิริเบียซิริเบีย ในนามพระเยซูฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ที่นี่การสถิตของพระเจ้าอยู่นี่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ที่นี่พระเจ้าอยู่ปกคลุมเธอขอพระเจ้าปกคลุมเธอในนามพระเยซูในนามพระเยซูขอพระเจ้าปกคลุมเธอขอโลหิตของพระเจ้าขอโลหิตของพระเจ้าชำระบาปให้เธอขอโลหิตของพระเจ้าอภัยบาปให้เธอพระเจ้าสิ่งที่เธอทำนั้นพระองค์เจ้าข้าวันนี้เธอยอมต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้ายกโทษให้เธอด้วยอภัยให้เธอด้วยล้างบาปให้เธอด้วยสิ่งที่แอบซ่อนอยู่จงออกมาในนามพระเยซูไอ้ผีร้ายจงออกมาไอ้ผีร้ายจงออกมาในนามพระเยซูจงออกมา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 ในนามพระเยซูจงออกมาไม่มีที่อยู่สำหรับเจ้าอีกแล้วในนามพระเยซูออกมาออกมาออกมา ออกมา ในนามพระเยซู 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 ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ร่างกายของฉันเป็นของพระเจ้า ตับไตไส้พุง ม้ามหัวใจปอดเส้นเลือดหัวใจของฉันชีวิตของฉันเป็นของพระเยซูไม่ใช่ของผีไหนอีกแล้ว บัดนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เติมฉันให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ให้วิญญาณผี วิญญาณผีออกจากฉัน ให้หมดการทำเวทมนต์คาถาใดๆก็ตามบัดนี้ฉันไม่เอาแล้วออกจากตัวฉัน ให้หมด ให้หมดไม่มีอีกต่อไปในนามพระเยซู ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงฤทธิ์อำนาจ ในนามพระเยซูอาเมน อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
พูดตามคุณลุงอีกนิดนึง
หมดฤทธิ์ละ
ในนามพระเยซู ขอโปรดยกโทษ ความบาปให้หนูด้วย สิ่งใดที่หนูทำไป ที่จำได้
จำได้
และที่จำไม่ได้
จำไม่ได้
ที่ทำผิด
ทำผิด
ต่อพระเจ้าต่อผู้อื่น
ต่อผู้อื่น
ขอพระเยซูคริสต์
ขอพระเยซู
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้หนูด้วย
ให้หนูด้วย
ขอเลือดพระเยซู
ขอเลือดพระเยซู
ล้างบาป
ล้างบาป
ของหนู
ของหนู
ของแตนคนนี้
ของแต่คนนี้
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ลุงนภาใช่ไหม ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ขอเลือดพระเยซูคริสต์
ขอเลือด
ล้างบาป
ล้างบาป
ให้ลุงนภา
ให้ลุงนภา
คนนี้
วันนี้
บัดนี้ไม่มีอีกต่อไป ไม่ยุ่งเกี่ยว เวทมนต์คาถา ไม่ยุ่งเกี่ยว รูปเคารพต่างๆ ไม่เข้าทำพิธี อื่นๆที่ไม่ใช่พระเยซูคริสต์ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า ไม่เข้าอีกต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซู ผู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวนี้ อาเมน หมดไหม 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 ต้องหมดจริงๆนะ
เอาหมดจริงๆนะ
เธอไม่เหนื่อยฉันก็จะเหนื่อยแล้วนะ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
บอหนึ่งเรียกบอสอง ไม่ไหวแล้วหนู